งั้นเรามาลองคอมโบของ โบชัวที่เขาให้มาดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ได้เรื่องไหม อืม นี่ครับ ลองที่คอมโบ Attack เขาเลยดีกว่านะฮะ Solomon ใส่ Ring Brave ก็ วัน เอส หนึ่ง Stamina Double O Dash อ่า Destroy Dash นะครับ อ่า นี่ครับ ตัวเล็กน่ารักดีอ่ะ เล็กลงมาเยอะเลยอ่ะ นะ กับ Valkyrie Solomon นะครับ ใส่เหล็ก Double O แล้วก็ Destroy Dash นะครับ อ่ะ เรามาเจอกับ อืม มาให้เชือดก่อนเลยนะฮะ แร็กนาร็อกนะครับ ก็จะเป็นเว็บ Valkyrie ที่ หนักขึ้นด้วยเหล็กของ Solomon ที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ได้แรงเหวี่ยงของเหล็ก Double O มา ก็มี dash มาเพิ่มมา ดูอาจจะไม่ได้หนักเท่าไหร่นะ คอมโบนี้นะ แค่เสริมชิปตรงกลางมาเท่านั้นเอง คอมโบก็เบสิก ที่ใครๆก็ใช้อยู่แล้วนะ หนัก หกสิบเจ็ด อ๋อ ก็ได้อยู่นะ เหล็ก Double O เขาหนักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ชิป Solomon มาช่วย ก็หนักขึ้นกว่าปกติ ต้องเรียกว่า ชิปนี้ก็เอาไปใช้ได้กับทุกตัวนะครับ เสริมน้ำหนักนะครับ โดยทรงมันเองก็ อาจจะไม่ได้รวมน้ำหนักไว้ที่ตรงกลางที่เดียว เขาก็มีกระจายไปด้านนอกบ้าง แทบจะว่าเป็น ชิปของสาย balance ใช้ได้หมดทุกสายนะครับ โอเคมาดูว่า หนักขึ้นก็ต้องแรงขึ้นนะ ทีทูวันโก เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เนี่ยครับ ระวังนะ เราไปเล่น ชูดกันแรงๆเนี่ย แตกกลางอากาศได้นะ ถ้ามันชนกันตั้งแต่แรก โอ้ my god นี่ขนาดแดดนะ ไม่ไม่ ดูดิ มันต้องแก๊ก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 เลยอะ แตกยันชิป <laughs> กระจุย แตกเหมือนกันนะ แต่แร็กนาร็อกนี่คือโดนหนักกว่า จีชูวันโกชุด ไอ้ยา ไอ้ยา น็อกเอาท์เฉย อืม เหล็กวิวนี่เขาก็ใช้ได้นะฮะ เคาน์เตอร์ได้ ประมาณนึงเลยทีเดียว เฮ้ย อย่าไปยอมดิ เราเป็นคอมโบทิ้งทวนนะ เราเป็นแรนะ เราต้องสู้ใครก็ได้บ้างดิ ที่ทุกวันโกชุด ยับ นี่จะให้คลิปนี้นี่ไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหมกระจุยกระจายอย่างเดียวเลยใช่ไหม ไม่ทันได้เทสได้วิเคราะห์อะไรเลยนะ ตัวแตกอย่างเดียว ล็อกออกจนแน่นน่ะมันแตกได้อ่ะ ผมยกให้เหล็กวิวเลยอ่ะ อันเนี้ย เต็มเต็ม ไม่ยอมตายคนเดียวนะ ตายคู่ อ่ะมาลองเปลี่ยนดูบ้าง จีชวนโก โอเค ใส่เดททอยมันก็วิ่งดีนะ ผ่านช่วงแรกไปได้นะครับ อื้อหือ ไง หนักหน่วง แอคแท็กดี หนักไปเยอะ ดีดเข้าได้ง่ายๆนะครับ น็อกเอาท์ไปเลย น็อกเอาท์ฟินิชไปแล้ว ให้ดูอีกที ไม่แปลกนะ สูสีกับเล็กนั้นล็อกตอนนั้น จีทูวันโก อืม โอเคครับ ผมว่าไอ้ทรงบานๆเนี้ยคู่สนามก่อนตลอดอะ เออ แต่เอาเหล็กออก เอาลิ้นออกก็สวยเหมือนกันนะ อ๋อ ลองเจอเดซเซอร์ดูบ้าง จีทูวันโก ไม่มีอะไรจะพูดฮะ ทีทูวันโก อืมอืมอืมเออเอองั้นแหละงั้นแหละ ดีมากสวยๆนะจ๊ะ โอ้โหจะได้นะได้ความหนักมาทำให้ เงี่ยงของวอลคิลี่มันได้ทำงานนะครับ ของเบรฟดิงเบรฟนะ ดีดฮอลโลเดสเซอร์ได้ประมาณหนึ่งเลยนะประมาณหนึ่งเลยใช้ได้ อ่ะทีหนึ่งชอบชอบชอบ มาผัดกันบ้าง ได้ไหมเนี่ย จีทูวันโก ชุบ โดดนะโดด ก็ต้องบอกว่าคอมโบมันมีปัญหาเองนะครับด้วยความ สูงเกินไปอ่ะดูดิ แล้วโยกได้ด้วยเงี้ยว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  นี่เขาแน่นนะ โอ้เริ่มเอียงมีปัญหาเนี่ย ต้องจับโมนะครับ เดเซเซอร์นะ เอาคอมโบไม่สมประกอบมา test ให้ดูมันจะ ได้เรื่องไหมเนี่ย แต่ถ้าต้นเกมอ่ะมันแรงนะ เพราะไอ้ทรงสูงๆเนี่ยมันทำให้ ศูนย์ถ่วงมัน ถูกเอียงมา โจมตีได้ดีนะครับ ทีทูวันโก อืม ถ้าต้นเกมเดซเซอร์โจมตีไม่โดนก็ไม่เหลือพลังนะครับ ไม่เหลือพลังนะ วิ่งไปวิ่งมาไม่เจอกันนะ ลองนุดดูแล้วกันนะครับใส่เดททอยเหมือนกัน ครับ โอ้ อื้อหือ ตูม กระเด็นนะครับ โอ้โหชัดเจนนะครับ น่าจะเพราะว่า ยังหนักไม่พอนะ คือทรงอะไรมันก็ได้เหมือนกันหมดแหละ หกแปด เนี่ยหกหก ถือว่าเบากว่านะเขากระแทกมา ด้านบนเขามีเหล็กสองชิ้นถ่วงวันนั้นแรงกระแทกเขาสูงกว่าอัดเข้ามา คนที่กระเด็น ไดเวอร์เดียวกันเนี่ย เพราะนั้นมันแรงเสียดสีกับสนามที่จะถอยไปมันก็พอกันเพราะนั้นวัดกันที่ layer แล้วแหละเขาแรงกระแทกดีกับเรานะ ตูม รุ่นนี้ไม่ค่อยเคลื่อนแล้วแหละล็อกเนี่ย หมุนซ้ายแท้ๆ ก็เกือบเกือบจะดีนะ แต่ลองกินรุ่นมันโหดอะ ไฮเปอร์เลียนน้อยนะครับไฮเปอร์เลียนน้อย ที่ทุกวันโก รวดเร็วนะครับ วิ่งกันทั้งคู่ ล็อกเคลื่อนเลยนะ เพราะว่าของ ไดเวอร์อันนี้มันไม่ใช่แดนนะ ทีทุกวันโก เอา ไงอ่ะห้าวปะล่ะ ดวงล้วนๆครับ นะจังหวะใครหมุนอยู่รอบในกว่า ดีดเขาได้ก่อนก็มีโอกาสดีดเข้านอกสนามได้นะฮะ ทีทุกวันโกทุก อือหือเร้าใจ โอเค ผ่านช่วงต้นเกมไปแล้ว driver ใครทนกว่าแน่นอนครับ ต้องเป็น เดททอยนะครับ ที่ หมุนอยู่ได้นานกว่าครับ อย่าง Exceed เนี่ย Exceed นี่คือต้นเกมก็หมุนวิ่งเร็วนะครับ แต่ถ้าหลุดไปช่วงหลังนี่ก็ Destroy ก็ อยู่ได้นานกว่านะครับ คอมโบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้นะ เท่าที่ดูอ่ะ เพิ่มน้ำหนักขึ้น ก็ได้ใช้ประโยชน์ของลิงของตัวเบลฟนะครับ driver เขาดีอยู่แล้ว โอเค สรุปว่าคอมโบนี้ใช้ได้นะครับ โอเค โอ้ ทดสอบตั้งนาน อ่ะ ดูต่อไปเป็นคอมโบสาย defense นะครับ defense Solomon เจ็ตนะครับ แล้วก็ สอง บี Double Chassis สอง บี อันเดิมนะครับ ใส่ drift นี่ drift เป็นของลูซิเฟอร์ เฮ้ย เพิ่งรู้ว่า ลิงบางตัวมัน มัน มันเขากำหนดไว้ให้แล้วครับว่า มันใช้ ทู บี ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันกำหนดมาแล้วว่ามันเป็นสาย Stamina หรือ Defense อ่ะ ตีว่าเป็นสาย Defense นะครับ เขาเลยเจาะรูตรงนี้ไว้ให้นะฮะ เนี่ย ให้มันรับกับ สอง บี ที่เขาจะมีปุ่มตรงนี้อยู่อะ ถ้าปุ่มมันโดนลิงกดค้างอะมันจะหมุนไม่ได้ใช่ปะแต่ว่า อ่ะ ตัวดีประเภทนี้เขา เขาเปิดช่องไว้ให้ พอมันใส่เข้าไปอะ เออ มันฟรีเว้ย โอ้ นี่คิดกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวลองดูอันอื่นดิ มีไหม อืม อันไหนที่เป็น ซูเปอร์คิงที่มันเป็นลิง defense อีก ลูซิเฟอร์ เล็กๆตรงนี้ไหวไหม อ่ะ ไม่ได้ ติดนะครับ แต่ที่แน่เจ็ตอะทำได้ มันอาจจะออกมารุ่นที่หลังมันเลยคิดเผื่อไว้ให้นะ โอ้โห เด็ดว่ะ เด็ดจริงๆ มุกนี้นะฮะ อ่ะ ถือว่าอันนี้ได้นะหนึ่งไปลองหาดูนะครับ ว่ามีอันไหนที่มันใช้กับ สอง บี ได้อีก เออ งั้นคอมโบนี้ก็ได้เรื่องเลยนะครับ อ่า ดูทรงเขาซะก่อน defense defense สายวิ่งอ่ะ สายวิ่งดันเขาตก ตกสนามตั้งแต่ช่วงต้นเกมได้นะครับ พอ driver นี้ใส่แล้วจะวิ่งประมาณนึงนะ จะไม่ได้มาถึงจุดจุดตรงกลางนะครับ แต่เราไม่ต้องกลัวพอน้ำหนักเราเยอะเนี่ย เรา เรากล้าวิ่งนะครับ วิ่งเพื่อดันให้สาย Attack เขาก็เด่นออกไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมได้นะ เราเรามีตัวลิง ป้องกันความปลอดภัยนะ บนล่างเลยนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เด็ดว่ะ เด็ด ลองเลยดีกว่า อืม มาผมว่าน่าจะไหวอ่ะ ทีทุกวันโกชุด เป็นไง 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 โอ้โห ใช้ได้เลย คอมโบนี้นะ แข็งแรง จุดดั่งหินผา นี่ ลองหมุนดูว่ามันวิ่งไหม ปกติใส่ใส่ driver นี่มันจะวิ่งนะ อ่าเนี่ยเห็นไหม วิ่งประมาณหนึ่งครับแต่ไม่ออกนอกสนามนะเพราะมันหนักนะ โอ้ยแต่ก็หมุนตรงกลางเป๊ะเลยอ่ะ เออคอมโบนี้ผ่านมาสองคอมโบถือว่าใช้ได้นะแต่อันเนี้ยใช้ได้กว่าเยอะเลยอ่ะ ดีกว่าคอมโบ attack อีกโอ้น่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้น มาต่อต่อต่อ อ่ะลองไฮเปอร์เลียนไฮเปอร์เลียนน้อยนะครับ ซึ่งไฮเปอร์เลียนเนี่ยมันก็วิ่ง นอกสนามแต่ต้นเกมแล้วผมว่าน่าจะ น่าจะเสร็จ ทางด้านของเจส solomon นะครับ ที่ทุกวันโกชุด อืม เอาไม่โดนว่ะเข้าในแล้วเข้าในแล้ว ช่วงกลางเกมก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ เจส solomon เราหมุนอยู่สวยๆนะฮะไฮเปอร์เลียนยังไม่เข้ามาเลย ยังไม่เข้ามาหมดแรงหมดแรงแล้ว มาให้ defense กินซะดีๆ อื้อ อื้อ โอ้เอ็กซีที่หมุนนานจริงแปะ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  เรียบร้อยครับ เออชอบว่ะ ใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองจะทำแฟลตให้ มันอัดกันโดนแต่ต้นดูนะ อืม ได้เรื่องนะครับคอมโบนี้ได้เรื่องแล้ว ทีทุกวันโกชุด อันเนี้ยอัดให้โดนแต่ต้นๆเลย ทำอะไรไม่ได้ครับ ดีดให้ไฮเปอร์เลียนกลับไปวงโคจรเดิมของเขานะครับคือวิ่งรอบนอกนะ อาจจะเจ็ตเริ่มสั่นนิดๆสั่นนิดๆนะก็กลับมา จูนตัวเองได้อยู่เหมือนเดิมส่วนไฮเปอร์เลียนก็ค่อยๆหมดแรง นะครับพอมาถึงข้างในก็เรียบร้อยนะ เป็น driver drift ที่ ทำให้ defense ไม่หมดแรงตั้งแต่ ช่วงต้นนะก็ถือว่าดีนะครับในการที่ทำ อ่า driver ตระกูลแบริ่งกับสาย defense บ้างนะครับ โอเคใช้ได้เลย เอาอยู่นะเรามาลองลองมุดดูบ้างนะครับ ว่าจะโจมตีเข้าไปใน โจมตีทะลุเกราะป้องกัน ของเจสโลนได้หรือไม่ แค่ไอ้นี่มาดันเขี้ยวให้มันเข้าเองนะเพราะว่า มันเป็น เรียกว่าอะไร มันเรียกว่าอะไรวะสายอ่อนของสว่านครับมัน มันไม่มีแรงต้านนะมันทำให้เราอะดันเขี้ยวเข้าไม่ได้เหมือนกับการใช้ ตันเชอร์นะครับเนี่ยพอดึงไปเนี่ยมันตึง พอตึงอะเขี้ยวมันก็เข้าไปข้างในได้แต่นั่นมันก็จะไหลไหลฟรีๆไปเรื่อย นะครับต้องมีตัวช่วยเขี่ยเขี่ยเขี้ยวให้มันเข้าล็อกหน่อย อ่ะ three two one go shoot เอาแล้ว เช็ด ชั่งน้ำหนักเลยอ่ะโดนกระเด็นนี้ต้องชั่งแล้ว ใครหนักกับใครเนี่ย ฮะ อุ้ยเจ็ดสาม หนักก็เยอะ หนักก็เยอะ driver ก็หนัก ไอ้สองบีนี่มันก็หนักอยู่แล้วนะครับ หกแปดนะ อย่างที่บอกว่าแรงเหวี่ยงเขาสูงมากน้องกินุษอ่ะมันมีเหล็กอยู่ข้างบนสองตัว อือหือน่ากลัวจริงเรากินุษนี่ three two one go เอาเว้ยสูสีอยู่นะนี่ มีวิ่งโชว์ด้วยทำเป็นเล่นไป เฮ้ยก็พอเคาน์เตอร์เรากินนุษอยู่นะ เอาอยู่นะทำเป็นเล่นไป แต่ต้องวัดดวงบ้างก็ก็มีสิทธิ์ชนะนะ three two one go shoot อ่านี่ครับตอนนี้จะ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 ไหวไหม เนี่ยทนแรงเรากินุษได้นะครับถ้าผ่านช่วงกระแทกต้นเกมไปได้เนี่ย ถ้าต้นเกมดวงมันไม่ชนกันตั้งแต่แรกเนี่ย เขาไหวอยู่นะเขาไหวอยู่ สบายสบาย ชิวๆ โคนี้เอาอยู่แหละคอมโบนี้เอาอยู่จริง ดีเลย ฟรีสองอัน อ๋อแล้วเจอตัวหมุนซ้ายข้างบนก็หยุดด้วยนะข้างบนหยุดด้วย <coughs> ดูดซับแรงเขาได้อีกนะ driver defense ได้ดี ความหนักมันทำให้เราไม่กระเด็นหลุดนอกสนามได้ง่ายครับถ้าไม่เจอ ตัวเหวี่ยงแรงๆนะครับ โอเคอ่ะดีอ่ะโอเค สรุปคอมโบที่สองก็ใช้ได้นะครับ ดูต่อไปเป็นสาย balance วาคิลี่นะครับเดทนะ โอ้ไม่เอาชิป solomon มาใช้อ่ะ อ่ะจะบอกว่า ฉัน balance ฉันปกป้องตัวเองได้ พอเอาเดทมามันเหมือนเป็นคอมโบของ random แล้ว <laughs> นะอันนี้ ไม่ใช่คอมโบ solomon แล้วมั้ง แต่ก็ลองให้ดูนะครับ ลองให้ดู ทู เอส นะครับ ของฟัสเนียนะ อืม ซึ่ง Double Chassis เนี่ยผมชอบตรงที่ว่าอัตรา แอล เอ ดี นะครับ ค่อนข้างดีเพราะว่าทรงมัน slope ขึ้นบนทางลาดแบบนี้นะ มันรับกับสนามได้ดี แม้จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ แต่ก็ ค่อนข้างมี แอล เอ ดี สูงนะ แต่ไร Metal Fusion ของเขาของ ของกล่องนะครับ กล่อง solomon เออ สีพิลึกกึกกือดีเว้ย ส้มกับเขียวนะ อืม ลองมาดูว่า พอ balance แล้วเนี่ย เหล็กนี้มันก็พอโจมตีได้นะ ไอ้ double chassis เนี่ย ทรงเนี้ยเขาโจมตีได้ดีเลยแหละ แล้วก็พอเป็นเนี้ย มันไม่เกาะ มันไม่คู่สนามแล้ว ทู บี เปลี่ยน ทู บี เป็น ทู เอส แทน ก็น่าจะเหมาะกว่านะครับ ทรงเขาเออ เนี่ยเขาหาทางแก้มาให้แล้ว ลองเจอกับ อืม จอดเก่า แร็กนาร็อก ไปเลย คราวนี้ฉันจะอัดแก ทีด้วน นี่ ไม่มีคู่สนามนะครับ ไหวไหว เป็นไงล่ะ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ คอมโบหน้ากล่อง คอมโบตามใบปลิวรอบนี้นี่ ใช้ได้นะ โอ้โห ดีเลยอ่ะ นี่คือ Attack นะ เป็นสาย balance แล้วเรา มาในรูปแบบ Attack เพื่อเอาชนะสาย Stamina นะครับ ก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างสวยงามนะครับ ลองเจอ สาย Attack น้อย เป็นเลี่ยน เราก็จะหมุนตรงๆดูนะครับ ก็จะจัดให้ที่ด้วนโกชุด อืม เรียบร้อยครับ เข้ากลางสนามแล้ว ก็อีหลอบเดิมนะฮะ ไฮเปอร์เลียนก็จะหมดแรงตายไปเองนะครับ แต่ฟิวชั่นอาจจะหมุนสู้ drift ไม่ได้นะ แต่ก็น่าจะพอไหวอะ ลองดูลองดู มาแล้วครับ มาแล้ว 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 เร็วเร็วเร็ว ชน ชน แต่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  อ่า เกือบแพ้ แต่ก็ชนะไปครับ แล้วมือสาย Attack ได้ ประมาณนึงนะครับ ในรูปแบบของการ Defense อ่ะ ลอง นี่ไหม เดนโฮโลยังหนักเลย อ่ะ def ไหวไหมล่ะ แต่ balance เราอะ def ไหวไหม โอเคลองดูครับลองดู three two one go shoot โดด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 ทีบโดดทีบ กระโดดทีบอืมอืมเคียวงัดเอาเคียวงัด เฮ้ยไหวว่า อย่างที่บอกครับ แอล ดี เขามีอยู่นะ ไม่คู่สนามนะครับคอมโบนี้นะฮะ def ได้อยู่ประมาณนึงนะครับด้วยความที่ หนักปะวะ ทำไมดูเขาโจมตีแล้วเราทนได้อะแข็งๆเนี่ย อะไรเนี่ย หกห้าก็ไม่เท่าไหร่นะ อ่ะก็มากกว่าเขาอยู่ดีอ่ะ ด้วยความที่เป็นเหล็ก metal นะ เดเวอร์ metal เดเวอร์ metal ขอสายโจมตีตัวดิ เอาเบลฟใส่ solomon ดูนะฮะ อืม คอมโบ attack มาเจอกับ คอมโบ defense ดู จี ทู วัน อ่ะถามหน่อย จี ทู วัน go shoot โอ้โหเข้ากลางสนามอย่างรวดเร็ว รับการโจมตี อ่ะเรียบร้อยครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งอะนะ แต่ว่า คอมโบ attack เขาก็แรงอยู่นะ เนี่ยหกเก้า ห้าเขาหนักกว่า เงี่ยงเขาก็เงี่ยงเขาก็มา เลเวลเขาก็ดี อาจจะทนไม่ไหวบ้างแต่ก็ใช้ได้อยู่ประมาณนึง ที่ทุกวันโกชุด อืม ปั่นประสาทมาเลยเอามา ช่วงท้ายเกมไหวไหมเดฟไหวไหม เตาะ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  อ่าเห็นไหมครับ ได้โชว์เคาน์เตอร์บ้างนะถ้ารอดช่วงต้นเกมไปได้ ก็ยังทำหน้าที่ defense ได้ดีอยู่ประมาณนึง นะก็ถือว่า คอมโบนี้ก็โอเคนะครับใช้ได้ที่เขาทำให้มา หรือจะไปลองเปลี่ยน driver ดูก็ได้แต่ว่า ไอ้เหล็ก สอง เอส เนี่ยมัน มันดีอยู่แล้ว นะครับ เอาเป็นว่าโบชัว ชุดนี้ก็ดีๆทั้งนั้นนะครับดีๆทั้งนั้นแต่ที่ผมชอบสุดใจเลยเนี่ยคือ คอมโบของ Defense นะครับเพราะผมเพิ่งรู้ว่าตัว Link Jet เองมันสามารถใช้โหมด Defense นะครับหมุนฟรีของตัว Double Chassis ทู บี ได้นะครับเราก็ลองไปไปสังเกตดูนะครับว่ามี มีลิงไหนบ้างที่ใช้ได้อีก หรือไม่มีผมก็ไม่แน่ใจ เพราะผมก็ไม่ได้เช็คดูนะ อุ้ย ฟาสเนียทำได้ mirror ฟาสเนียทำได้ ใช่ป่ะ นี่ นี่ เฮ้ย เขาคิดไว้แล้วว่า เขาคิดไว้แล้ว โอ้โห อ่า นี้ไม่ได้ล็อกนะครับ เพราะมันเป็น balance เออ ก็ดีนะ